เมื่อเร็วๆนี้ บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน ย้ำแนวคิด ชีวิตออกแบบได้ด้วยการวางแผนการเงินรอบด้าน เข้าร่วมงานวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ 14 ณ ลานกิจกรรม ชั้น G ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โดยภายในงานบริษัทได้ยกทีมที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพ มาช่วยให้คำปรึกษา และวางแผนการเงินอย่างรอบด้านตลอดทั้งวัน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ BLA พร้อมชัวร์เพื่อการศึกษา 10/5 เพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายครอบครัว ซึ่งการศึกษาของลูกเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับพ่อแม่ โดยผลิตภัณฑ์นี้ได้ออกแบบให้เป็นแผนการออมเพื่อการศึกษาที่คุ้มค่า ที่นอกจากจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแล้ว ยังมีหลักประกันให้ผู้ทำประกันในกรณีเกิดโรคร้ายแรง ทุพพลภาพหรือเสียชีวิต ทำให้พ่อแม่มั่นใจได้ว่า ถึงแม้จะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ลูกก็ยังมีหลักประกันจนสามารถเรียนจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ภายในงาน บริษัทยังเตรียมกิจกรรมที่จะมอบความสุขให้กับผู้เข้าร่วมงานได้ยิ้มแก้มปริกัน